สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาโปรแกรมดูหนังหรือว่าเบื่อเจ้าตัว Windows Media Player แล้วนะครับ ผมแนะนำโปรแกรมนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวโปรแกรม vlc นะครับ หรือโปรแกรมกรวยนะครับ ซึ่งมันดูหนังได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ หลากหลายนามสกุลมาก แถมเป็นโปรแกรมฟรีด้วย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด Google นะครับ และพิมพ์ไปเลยนะครับว่า vlc นะครับ และกด Search เข้ามาเนี่ย จะเจอกับเจ้าตัวนี้นะครับ เว็บนี้เลย videoland dot org นะครับ ก็ให้เรากดเปิดเว็บนี้ขึ้นมาได้เลย อ่ะ แล้วเพื่อนๆจะได้หน้าเว็บแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดมาที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ คำว่าดาวน์โหลด vlc ตรงนี้นะ กดลงมาได้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดรอประมาณสัก ห้า นาทีแล้วเนี่ย หน้าต่างนี้ไม่ขึ้นนะ หน้าต่างที่ดาวน์โหลดให้กดเซฟเนี่ยไม่ขึ้น ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่า click here ตรงนี้ครับผม แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะดาวน์โหลดลงเครื่องให้เรา หรือจะขึ้นหน้าต่างให้เราเซฟแบบนี้นะ ตรงนี้เราก็กดเซฟไปได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะ เราเซฟไปตรงไหนให้เปิดไปตรงนั้นนะครับ จากนั้นเราจะได้ตัว setup ที่เป็นรูปโปรแกรมกรวยนะครับ vlc แบบนี้ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมาครับผม ถ้ามี yes กับ no ก็ตอบ yes ไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มโอเคตรงนี้ครับ และตามด้วยปุ่ม next ได้เลยอ่ะตรงนี้ก็ next ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนถึงคำว่า install ตรงนี้เราก็กดไปได้เลย แล้วก็รอจนกว่าเจ้าตัวโปรแกรมนี้เขาติดตั้งเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดที่ปุ่ม finish ได้เลย ในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็กดปิดไปตรงนี้ไปได้เลยครับผม และลองสังเกตดูนะ บนจอเราจะมีเจ้าตัวโปรแกรมกรวยนะครับ หรือว่า vlc Media Player ขึ้นมา พร้อมกับหน้าโปรแกรมตรงนี้นะครับ คราวหน้าเมื่อเพื่อนๆต้องการจะเปิดใช้งานโปรแกรมนี้ เราสามารถดับเบิลคลิกที่ตัวไอคอนตรงนี้นะครับ หรือใครจะคลิกขวาที่ไฟล์หนังนะครับ หรือว่าไฟล์ เอ็ม พี สี่ ไฟล์ media ต่างๆนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ Open with นะครับ จากนั้นเลือกที่ vlc แบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เจ้าตัวโปรแกรม vlc เนี่ย ก็จะเปิดขึ้นมาเล่นไฟล์หนัง หรือว่าไฟล์ media ต่างๆ ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนั่นเอง หน้าตามันก็จะดูใช้งานง่ายแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ